เอาละครับพบในเกมของ Zone4 Extreme กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะซึ่งในวันนี้เราก็จะมาทำการเปิดกล่องนี่เลยครับ Christmas Green Random Box เนาะก็จะเป็นกล่องที่ ต้องเรียกได้ว่าเพิ่งเข้ามานะครับ ก็ จะลองดูนะครับโดยตามส่วนหลังนะไอตัวหมี ไอริบบิ้นแล้วก็ไอตัวเนี้ยไอทางด้านของ นี่ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไร ผู้ไฟผู้ไฟนะสามส่วนเนี้ย คือ status ดีมากนะครับถ้าใส่ครบสามส่วนหลังนะครับ ว่ามันโอเคนะเดี๋ยวเราจะลองเปิดดูนะครับสัก20กล่องแล้วกันนะฮะ อยากลองสัก20กล่องนะครับ คือ50คงไม่ไหวอ่ะเอาสัก20ก็พอเนาะ อ่ะลองไปเปิดดูนะครับ ภายในกล่องก็จะอย่างที่บอกแหละครับมี3ส่วนหลังที่ดีนะแต่ว่าของ ส่วนใหญ่ผมว่ามันไม่ค่อยเกลือเยอะถ้าเกลือจริง อ่ะลองดูนะครับ20กล่องผมจะได้อะไรบ้าง มาแล้วฮะ ของข้างหลัง โอเค โอ้โห มาทุกอันเลย มาละถุงมืออันหนึ่ง นี่ก็ไม่เท่าไหร่ปะ โอ้ โห มา เอาส่วนหลังไม่ออกจริงเหรอ เฮ้ย จริงไหมเนี่ย สามส่วนหลังไม่มาสักชิ้น แผนต้นไม้ เอา ไม่มีจริงเหรอ ไม่มีเลยครับโอ้ โห โอ้โหเราไปดูแล้วกันว่าเราได้อะไรบ้างนะครับ ตึกจะ แน่นอนเกลือนะ เรามาดูดีกว่าว่าเราได้อะไรบ้างอะ ผมน่าจะช่องเต็มปะ ของเต็มแบบ ไปเก็บของแบบ เก็บของก่อน มา เรามาดูดีกว่าว่าที่ได้มีอะไรบ้างครับโอ้โห skill เนาะ อัปเกรด skill โอ้โห ผมเกลือแล้วเหรอ เกลือบ่อย มา ได้เท่าไหร่อ่ะ status ดีไหม อือหือ น่าจะเป็นแหวน ของโอ้โห skill มาเต็มอ่ะ ต้องน่าทำคลิปย่อยแล้วแหละ เออ หมดแล้วมั้งใช่ไหม อยู่ skill ย่อย เอาไปย่อย skill ต่อ นี่ดีไหม นี่ผมไม่แน่ใจไปดีเดี๋ยวเราเปิด สองแล้วกันเปิดสองดู สองนะครับปึ๊บดูราคาเลย เทียบเป็นชิ้นต่อชิ้นละ ผมจะนับเฉพาะของที่เป็น ของแคทพวกนี้นะ <laughs> ทำไมรู้สึกว่าเกลือจังวะสโน แต่อัน โอ้ จริงจังวะเนี่ย อันละ100 กว่าเคเองเหรอ เนี่ยนะ ทิ้ง ไม่เดี๋ยวของเราสีชมพูอันนี้มัน ทิ้งอ่ะ เท่าไหร่ แปด <laughs> โอ้โห800,000เหรอ แล้วก็เดี๋ยวมาดูนี่ คริสต์มาสรู้สึกจะได้ตัวแหวนใช่ปะ จีริงนะครับ จีริง โอ้อันละแสนกว่า ก็ได้ทางด้านอันนี้ได้เป็นว่าน่าจะถูกเพราะว่าอันเก่า อันถุงมือซานต้าเนี่ยมัน ปีที่แล้ว <laughs> เราไปดูไอ้พวกของแพงๆหน่อยแล้วกัน ของแพงมันอะไรวะ หมีอ่ะมันชื่ออะไร เนี่ยไอ้ตัวหมีโอ้แพงอยู่นะ อ่ะเดี๋ยวนะ มันก็ประมาณ400กว่าบาทปะ400กว่าบาทประมาณ ตัวไฟผู้ไฟ เฮ้ยผมว่าราคามันก็ ไม่ได้เยอะมากปะ เออ เดี๋ยวนะอีกตัวหนึ่งมันชื่ออะไรอ่ะ มาผมดูก่อนจำชื่อไม่ได้ตัวหนึ่ง อ๋อริบบอนริบบิ้น 6M ประมาณนี้ฮะ แต่ว่าผมว่าถ้าใส่ครบ3ส่วนมันโอเคนะ ตีไปชิ้นละเกือบ16อ่ะ16คูณ3เท่าไหร่6 3 18ผมกดคิดเลขกัน ประมาณ 48M 48M ตอน M ละ3ประมาณ M ละ30อ่ะ 1,400 1,400 1,500ประมาณ 1,400 1,500ครับ3ส่วน <laughs> แล้วอย่างช่วงนี้คนเปิดเยอะด้วยมั้ง คิดว่าน่าจะคนเปิดเยอะด้วยก็นั่นแหละ อ่ะเราลองมาดูอันนี้ก็ได้เหรียญ โอ้โห จริงถ้าถามว่าเกลือไหมคลิปนี้ก็ตอบเต็มๆเลยว่าน่าจะเกลือ เกลือแบบเค็มเลยอ่ะ โอเคครับก็ไม่เป็นไรนะ ก็อย่าลืมมาร่วมกิจกรรมโซนโฟแล้วก็มาลองเปิดกล่องดูก็ได้ครับคุณอาจจะโชคดีนะครับ แต่ผมก็เปิดละก็ซึมไป โอเคครับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับ ยังไงก็เจอกันคลิปหน้าเป็นไรก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันครับผม